วันนี้ก็เป็น วันโกน ขึ้น 14 ค่ำ เดือน 11 นั้นตรงนี้ก็ สายแล้ว เห็น ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ไปจำศีล อยู่ในวัดนี่เขา ไปกันตั้งแต่วันนี้ ใน ศีล มีประเพณีการฟังเทศน์กัน ฟังเทศน์คาถาพัน เทศน์ 13 กัณฑ์ ต่างๆที่ ในประวัติ ของพระพุทธเจ้าในครั้งที่ เสวยพระชาติเป็น พระเวสสันดร มีการฟังเทศน์กันทั้งวัน บางที่นะ จำได้ สมัย เป็น วัยรุ่น อายุสักตอนนั้นน่าจะอยู่ม.3 นะม.3 เลย ไปฟังเทศน์กับป้า นี่เราก็เคยได้ยินนะ เทศ13 กันมีอานิสงส์มาก เกิดในยุคของพระศรีอาน เราก็ไปกับเขาตอนนั้น ออกจากบ้านตั้งแต่ประมาณ ตี 4นั่งมอไซค์ เก่าๆไป ไฟหน้าก็ไม่มีหรอก ใช้ แบตเตอรี่นะ หัวหม้อแบต ขาดหัวไป ตอนนั้นจำได้ว่าไปฟังที่ บ้านน้ำคำ น้ำคำนี่ห่างจากคำเปีย ไม่มาก สักกิโล2 กิโล ออกไปตั้งแต่ตี 4ก็ไปฟังนี่แหละฟังไม่รู้เรื่องหรอก ตั้งแต่กันแรกนั่นไป ตั้งแต่ทศพร ไล่ไล่ไป จุลพลมหาพล เสียง13กัน ก็เปลี่ยนจะมีพระเปลี่ยนมาเรื่อยๆเปลี่ยนมาเทศไม่ซ้ำกัน ท่านก็จะแหล่นะ บาทนี้ก็แหล่ใส่ทำนองไป เปลี่ยนไปเรื่อย พักแค่แป๊บเดียวช่วงเพล เราก็ไม่คิดว่าจะไปทั้งวันเราตอนแรกก็ไปนั่งฟัง ไปนั่งฟังฟังไปก็ไม่รู้เรื่องหรอก แต่ว่าทำได้อย่างเดียวคือความอดทน คิดว่าต้องอดทนอยู่ให้มันได้ แล้วก็กว่าจะเสร็จนี่ก็ปาเข้าไป เกือบ2 ทุ่ม ก็เสร็จแล้วก็กลับ นั่งมอไซค์กลับกับป้าเหมือนเดิม มืดตึ๊ดเหมือนเดิม ไปก็มืด กลับมาก็มืด จน เป็นที่เลื่องลือกัน ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ว่าทำไมเด็กคนนี้มา นั่งฟังอะไรอย่างเงี้ยนะ มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เข้าวัด ที่ทำไปเราก็ไม่ได้ทำด้วยปัญญานะ แต่ว่าทำไปด้วยศรัทธา เป็นเครื่องนำ ฟังไม่รู้เรื่อง รู้บ้างไม่รู้บ้างนั่นแหละ ก็เป็นภาษาไทยนี่แหละ แหล่ใส่ทำนอง ปกติก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้ว แต่คิดว่าสักวันหนึ่งดูซิมัน จะเป็นอะไรยังไงไหม มันไม่ใช่หาฟังง่ายๆเนาะ สมัยก่อน ในช่วง นี้นะ เริ่มแต่ตีสามตีสี่คาถาพันเป็นต้นไป เขาก็จะเอาข้าวปั้นเล็กๆมาปั้นใส่ก้านมะพร้าว นะให้ได้พันก้อน แห่ข้าวพันก้อน ต่างๆ มีการทำบุญติดขันกันเทศนะ ก่อนใครจับฉลากได้ก็จะ เขาจะว่าได้กัน จับกันได้ก็ต้องเป็นเจ้าของกันนั้น พอถึงพระรูปไหนมาเทศก็ถวายกัน ดูแลกันนั้นๆ มันเป็นความเชื่อ แต่จะไปเกิดหรือไม่ไปเกิดในยุคพระศรีอานเนี่ยไม่รู้นะ รู้แต่ว่ามันได้ทำผ่านมาละ แต่ถ้าเลือกได้ก็คงไม่อยากไปเกิดหรอก ช้า กว่าจะถึงยุคพระศรีอานเป็นบารมีมหาศาล ท่านก็บำเพ็ญบารมีอยู่ชั้นดุสิตกว่าจะมาตรัสรู้ คือต้องสิ้นของพุทธเจ้ายุคนี้ไปก่อน ต้องหมดสิ้นซึ่งคำสอน ของพุทธเจ้าในยุคนี้ก่อน ในของพระโคตมะนี้ก่อน ถึงจะในถึงยุคพระศรีอาน ซึ่งก็เนิ่นช้ามากนะ ในหนึ่งพุทธันดร อันนั้นใคร เลือก ไม่เกิดได้ปรารถนาพระนิพพานได้ ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติได้ก็ ไปเถอะ อย่าได้ต้องมารอเลย แม้ว่ายุคนั้นจะเปี่ยมล้นไปด้วยความสะดวกสบาย นะอายุที่มากรูปโฉมความสะดวกสบาย คนมีศีลมีธรรมก็ตาม แต่ว่าในพระสูตรที่เราสวดกันบ่อยๆอย่างเช่น สติปัฏฐานสูตรเนี่ยเราก็จะเห็นว่า พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ท่าน มาตรัสรู้ด้วย ธรรมะอันเดียวกัน อย่างเช่นโอวาทปาติโมกข์อย่างนี้พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต้องแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นหลักคำสอน สัพพปาปัสสะการนังการไม่ทำบาปทั้งปวง ซึ่งบางยุคบางสมัยถ้า เป็นพระพุทธเจ้าที่เป็นวิริยาธิกะ หรือว่า ในยุคที่บำเพ็ญมาด้วยความลำบาก ท่านก็จะเอา ขันติขึ้นก่อน ขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ก็แล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัย ซึ่งสิ่งที่พระเจ้าท่านมาตรัสรู้ก็คือหลักของสติปัฏฐานนี่แหละ เราจะได้ยินว่าท่านจะสวดว่า พุทธเจ้าแม้ในปางก่อนในปางนี้หรือว่าในอนาคต ก็ทรงจะดำเนินไปด้วยทางนี้เช่นกัน ดังนั้นท่านก็จะมีสาวกมีผู้ประพฤติปฏิบัติตามเนี่ยเยอะ อย่างรุ่นเรานี่ว่าเยอะแล้วใช่ไหมยุคของ พุทธเจ้าองค์นี้ แต่ว่าพระองค์ถัดไปนี่เยอะกว่า เพราะว่ามีความประณีต บำเพ็ญบารมีมามหาศาลอุกิจมากกว่า เห็นความละเอียดเห็นความ เมื่อยล้าเห็นความหนักนะ ยกตัวอย่างเช่นว่า สมมติว่าถ้าพุทธเจ้าพระองค์นี้ท่าน จะให้ทานแก่ แม่เสืออย่างนี้นะ ท่านก็ให้ทานแก่แม่เสือที่กำลังจะกินลูกตัวเอง ท่านก็จะกระโดดลงไป ให้เสือนะกินตัวเองแทนที่จะ กินแม่กินลูกมัน แล้วมันหิวมันจะตายมันจะอดตาย แต่ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปท่านจะให้ทานอย่างเงี้ย ท่านก็จะ เตรียมให้มันดีทำให้มันดียิ่ง อย่างเช่นว่าก็อาจจะ ชำระร่างกาย อย่าให้มีมดมีอะไรอยู่ในร่างกายก่อนอาบน้ำอะไรก่อนอย่างนี้นะ ให้ดีก่อนแล้วก็ค่อยกระโดดลงไปให้เสือกินอย่างนี้ ซึ่งก็จะแตกต่างกัน ใช้ความภาคเพียรมากกว่า เราจะเห็นในความอดทนนี่มันเป็นคุณธรรม มันอย่างที่เดินทางไปอินเดียที่ผ่านมาเนี่ย นะสิ่งที่ได้มาอย่างหนึ่งก็คือความอดความศรัทธา กำลังใจความศรัทธาแล้วก็ความอดทน ของผู้คน ไปดูถ้ำทั้งสองแห่งนะ ถ้ำนาสิกกับถ้ำ กันเหรี ถ้ำนาสิกอยู่ที่เมืองนาสิก มี 24 ถ้ำ อาจจะไม่ได้สวยหรูเหมือนดัง อชันตาเอโรลาหรอก แต่ว่าก็ขึ้นไปบนภูเขาเหมือนกัน มองลงมาเนี่ยเห็นเมืองทั้งเมืองเลย งึดนะอัศจรรย์ใจ งึดว่าเขาไปขุดอยู่ได้ยังไง ไปขุดภูเขาอยู่ ขุดถ้ำอยู่บนภูเขา นะ แล้วไม่ใช่ขุดน้อยๆด้วยขุด 20-30 ถ้ำอัศจรรย์มาก ประดับประดาด้วยลวดลายเดินลงมา แล้วเดินขึ้นไปเนี่ยยัง ต้องใช้เวลาเกือบ30 นาที ไปกลับมันก็เกือบชั่วโมง แต่คนในสมัยก่อนเนี่ยเนาะเขาโอ้ยไปบิณฑบาต ยังไงขึ้นไปขุดถ้ำยังไงอย่างเนี้ย นะขึ้นไปเนี่ยโอ้โหบางคนเนี่ยนั่งพักอยู่ 2-3 รอบนะ มองเรามาเห็นเมืองทั้งเมือง อันนี้คือความอดทนของคน แล้วคนก็ไปชุมนุมกันเนี่ยโอ้เป็นแสนคนนะร้อนก็ร้อน ดีว่าวันนั้นแดดมาไม่เยอะ สร้างโดมขนาดใหญ่เลยแออัดยัดเยียดกัน แต่มานี่เขาเลิกเนี่ยตอนไปนั่งรถไปอย่างพระราชาเลย คนเต็มนะ ตอนมาเนี่ยเขาพากลับก็ไม่กลับแวะไปดูถ้ำก่อน พอขากลับลงมาก็เดินปะปนไปกับชาวบ้านเขา เดินกลับบางอันเถอะ เดินกลับโอ้โหคนไหลไปเหมือนน้ำอะนะ เดินจนกลับจนถึงโรงแรม ประมาณ 10-20 นาทีนี่แหละกว่าจะเดินถึง ก็ เห็นความอดทนความมุมานะของเขา ถ้าขึ้นชื่อว่าศรัทธาแล้วเนี่ยศรัทธาของคนนี่มันย้ายภูเขาได้นะ เราเคยได้ยินกันไหม ศรัทธาของคนนี่มันย้ายภูเขาได้ มันยกย้ายภูเขาได้ ไม่ต้องอะไรมากไปเห็นภาพอย่างนี้แล้วเนี่ยมัน เกิดความศรัทธาเกิดความภาคเพียรขึ้นมา มันเห็นว่าที่เราเหนื่อยที่เราทำเนี่ยมันยังน้อยไป หรือว่าที่เราคิดว่าเราปฏิบัติเยอะปฏิบัติมากโอ้มันแค่ขี้เล็บ แต่ปฏิบัตินี่มันไม่ใช่แค่มาเดินจงกรมมานั่งสมาธินะ มันต้องมองทุกส่วน ประโยชน์ตนแล้วก็ประโยชน์ท่าน ในการให้ทานอย่างเงี้ยจาคะง่ายๆ คำว่าจาคะเรายังทำกันยากบางที การที่ว่ามีจิตอาสาที่จะช่วยทำอะไรสักอย่าง นะและใจมันไม่ได้ให้จริงๆนี่มันทำด้วยความทุกข์ ไม่ว่าจะอยู่ที่ทำงาน อยู่ในองค์กรอะไรต่างๆก็ตาม ถ้ามันมีเคลื่อนไขมีข้อแม้ขึ้นมานะ ใจมันไม่เป็นจาคะละ เพราะอะไรเพราะว่าเราทำอะไรเพื่อหวังอะไร เพื่อต้องการผลตอบแทน feedback อะไรกลับมา ต้องการเป็นคนดีคนเด่นคนดังต้องการที่ยอมรับต่างๆแต่ถ้าเราทำอะไรเพื่อไม่ได้หวังอะไรเนี่ยมันจะเบามากนะ มันจะเป็นการจาคะที่แท้จริง มันจะไม่ใช่ว่าต้องมีใครต้องทำอะไร ไม่ต้องมาไร้สาระกับ ผลที่มันจะตามมา นั้นชอบใจคำพูดของหลวงพ่อพุทธทาสนะ ท่านพูดไว้ 60-70 ปีที่แล้วว่า ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง หรือว่าคำพูดว่า ทิ้งผลงานให้ความว่าง เราทำเต็มที่เลยแต่ว่าเราไม่ไปหวังผลกับมัน ทิ้งผลงานให้ความว่าง มันจะง่าย ชีวิตเรามันจะง่ายเหนื่อยแต่มันไม่เหนื่อย ทุกข์แต่มันสุข มันสุขเป็น มันเลือกที่จะสุขเป็นกับความทุกข์ มันไม่ต้องรอให้มีให้เด่นให้ดังให้ดี ให้คนอื่นเห็นถึง สุข แต่มันสุขได้ด้วย ความพอความว่างนั่นแหละ อะไรจะแง่ก็ช่างมันเถอะแต่ว่าเราทำเต็มที่แล้ว อย่างนี้จิตมันยิ้มนะ จิตมันยิ้มอยู่ข้างใน จิตมันมีทานมีศีลมีภาวนาอยู่ข้างใน เพราะว่ามันได้ให้มันได้ จาคะออกนะ อย่างคนไปเป็นแสนๆเนี่ยโอ้แต่คนเนี่ยแม้ร้อนนะแต่ไม่ร้อนนะ แม้เหนื่อยแต่ไม่เหนื่อย นะเหนื่อยแต่ไม่เหนื่อยร้อนแต่ไม่ร้อน นะทุกข์แต่ว่าไม่ทุกข์กับมัน คือใจเนี่ยมันอยู่ที่ใจทุกอย่าง ถ้าใจเรามันดีแล้วเนี่ยมันมีความอดทนนี่ มัน เห็นแล้วก็ซึ้งเข้าใจธรรมะขึ้นมา เห็นนาสิกนี่ว่าสุดยอดแล้วนะไปดูอีกถ้ำหนึ่งนี่กันเหรีนี่ อันนี้ยิ่ง พื้นที่กว้างขึ้นไปอีก อยู่ในป่าเขาลำเนาไพรนั่งรถเข้าไป6 กิโลเนี่ย ป่าเขาแม่น้ำผ่านนะ อันนี้มีอยู่84ถ้ำด้วยกัน แม้จะไม่ได้สวยงามดังอชันตาเอโรราแต่ก็พื้นที่กว้างมาก นะเดินไปแค่ 7-8 ถ้ำแค่นั้นเอง เพราะถ้าเดินก็คงใช้เวลาทั้งวัน ก็ไปเห็นชีวิตของคนในสมัยก่อนที่ ความทุกข์มันสอนเขาให้ได้อยู่กับ ธรรมชาติ ได้อยู่กับ ความ เรียบง่าย แม้ว่าเขารู้นะว่าการขุดถ้ำเขาจะไม่ได้อยู่ก็ตามเพราะตัวเองต้องตายก่อน แต่ว่าก็ขอฝากผลงานเอานี้ไว้ แต่มันก็เชื่อเหลือเกินว่า ผลงานเนี่ยเขาก็ทิ้งให้ความว่างเหมือนกัน เขาก็คงจะไม่ได้มาแบกไว้ว่าโอ้ทำกูทำกู ทำกูทำกูอย่างนี้นะ ก็ว่าอย่างน้อยถ้าไม่ให้ความว่างก็ให้คนรุ่นหลังอย่างนี้นะมันไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่ว่ามันทำเพื่อคนอื่นนะ ถ้าเราทำเพื่อคนอื่นเราจะรู้สึกว่าเรามีพลังมากกว่า อันนี้คือจิตที่มันเป็นจาคะนะ จาคะจริงๆ แต่ถ้าเราทำเพื่อตัวเองเนี่ยมันจาคะไม่ออก มันบอกได้แค่ปากแต่ว่าใจมันไม่ยอมออกมันไม่ยอมจาคะ มันจะเอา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 อยู่อย่างนั้น อันนี้มันจึงเป็น ผลงานที่มันประจักษ์ ในความว่างเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก ผลงานของความว่างมันยิ่งใหญ่มันมั่นคง มันยาวนานแม้ว่าธรรมนั้นจะ ทำมาตั้ง 1,000-2,000 กว่าปีแล้ว ก็ยังติดตาแล้วก็ตรึงใจมาจนถึงทุกวันนี้ เห็นถึงความสามารถของอดทนของคนในสมัยก่อน ไม่ต้องพูดถึงพุทธเจ้าเรานะ 2,566 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ท่านพระองค์ทรงดับขันธปรินิพพานไปเนี่ย ท่านทรงทิ้งผลงานไว้มากมายเลย แต่ผลงานเหล่านั้นก็คือท่านคืนให้ความว่าง ท่านปรินิพพานไปท่านก็ไม่ได้เอานิพพานไปด้วย ไม่ได้เอาศีลไปด้วยไม่ได้เอาสมาธิ ไม่ได้เอาปัญญาไปด้วย ท่านก็ทิ้งเป็นมรดกธรรมไว้ให้พวกเราท่านได้เข้าถึงกันนี่แหละ เพราะว่าท่านทิ้งผลงานให้ความว่างแล้ว ดังนั้นเราก็เหมือนกัน เราอย่าดูถูกตัวเองนะว่า เราจะสามารถเข้าถึงความว่างไม่ได้ เนี่ยอะไรมันยากเหลือเกินโน่นนี่นั่นลำบากไปหมดเนี่ย ไอ้คำลำบากนี่แหละมันดี ในสภาพจิตเนี่ยมันเป็น ธรรมชาติจิตม้าจิตแมวมันก็คล้ายๆกันกับจิตเรานี่แหละ บางแห่งบางที่ท่านก็ว่าหมาแมวนี่สัตว์เนี่ยยังบรรลุธรรมได้ด้วยซ้ำไป นั่นพูดขนาดนั้นนะ นั่นคือท่านสื่อถึงสภาพจิตที่มันเป็น ธรรมชาติ มันจิตมันเป็นธาตุรู้ มีขันธ์ห้าเหมือนกันนี่แหละ ดังนั้นนี่เราเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์นี่ เราได้สมบัติที่เราทำไว้ดีแล้ว นะสมบัติที่เราสามารถจะเข้าถึงความว่างได้ เข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ อันนี้แหละมันจะเป็นหลักที่ ให้เรานั้นนะได้ ปฏิบัติมันอยู่อย่างไม่ทุกข์ ทำอะไรก็ทำให้มันแล้วแล้วไป คือทำแล้วให้มันแล้ว คือทำเต็มที่แต่ไม่หวังผลนั่นแหละ และท้ายที่สุดเราก็ ทิ้งผลงาน คืนผลงานให้ความว่าง อันเนี้ยมันจะเป็นแนวทางในการสร้างสุข ที่มันมั่นคงแล้วก็ถาวร ก็ฝากพวกเราเอาไว้นะ เดี๋ยวเราจะได้สวดมนต์ทำวัดเย็นกัน